สถานีตำรวจทุกแห่งและข้าตำรวจทุกท่าน ตามยุทธศาสตร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2555 ถึง 2564 และแผนการปฏิบัติราชการ 4 ปี 2555 ถึง 2558 เพื่อความผาสุกของประชาชน ภายใต้ภาวะเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มาบอก ช่วงไหนช่วงไหน เอาช่วงบ่ายโมงเป๊ะ บ่ายโมงบ่ายโมง ไปจองไว้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยว
นะครับ สามารถเลือกแบ่งเวลา ในการระบุตำแหน่งได้ สามารถสนทนาได้ สามารถติดตาม ย้อนรอยของการเดินทางของ GPS นะครับ ได้ถึง 3 วันย้อนหลัง นะครับ การทำงานของโปรแกรมนะครับก็คือการใช้งานโปรแกรม Live 360 องศานะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ใช้ใน
ก็เอาตามนั้นก่อนเราเบื้องต้นก็ เดี๋ยวเราเฉลี่ยกันเพราะว่าไม่ได้
หน้าการทำงานของเครื่องหน้ามือถือให้เห็นอีกทีนะครับ ว่าจะใช้ดำเนินการอย่างไร นะครับ สามารถเพิ่ม วงรอบแวดวงก็คือกลุ่มต่างๆ
ตรวจราชการในสัปดาห์หน้าก็เรียบร้อยก็คงไม่ต้องรายละเอียดมากเดี๋ยวเราคงไปคุยกันทีหลังตอนนี้เข้าสู่เวลาของโครงการที่จะเริ่ม ใกล้ๆกันผ่านเนี้ย ผมยืนใช่ไหม
ปราบปราม และหากมีเหตุร้ายเกิดขึ้นตำรวจจะต้องเดินทางไปที่เกิดเหตุได้อย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้ภูธรจังหวัดกาญจนบุรี Smart Patrol ซึ่งพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานสายตรวจให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น สามารถรับทราบถึงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตลอดเวลา
ทุกท่าน พร้อมทั้งสื่อมวลชน ที่มาร่วมทำ ข่าวในพิธีเปิดโครงการสายตรวจอัจฉริยะโดยใช้สมาร์ทโฟน ของตำรวจภูธรจังหวัดกาญทุกท่านครับ ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสายตรวจอัจฉริยะโดยใช้สมาร์ทโฟน การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมชีวิต อยู่อย่างปกติสุข มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โครงการสายตรวจอัจฉริยะ โดยใช้สมาร์ทโฟนเป็นการนำเทคโนโลยีมาเพื่อประยุกต์ในงานตำรวจ สามารถระบุ เดี๋ยวผมก็กลับพอพลอยมานั่งอยู่นี่เดี๋ยวจะให้ไปจองไว้ก่อน อ๋อไม่ยากครับไม่ยากครับไม่ยากครับครับครับได้ครับ ครับครับ ได้ครับได้ครับ แล้วเดี๋ยวพวกผมก็ไปร่วม